นิทานกาพย์ยานี 11 ตอน ปลูกผักรักโลก เช้าตรู่เสียงไก่ขัน แสงตะวันดูสดใส สายลมพัดพาใจ แสนสุขกายสบายดี มินน้อยกับต้นกล้า ตื่นลุกมาแสนสุขี เดินทางอย่างเร็วรี่ ไปโรงเรียนอย่างตั้งใจ โรงเรียนมีแปลงสวน แบ่งสัดส่วนอย่างเหมาะสม ฐานเรียนรู้น่าชม เรื่องเกษตรพาตื่นตา สวนพฤกษ์ดูร่มรื่น ล้วนดาษดื่นให้ค้นหา นักเรียนรู้วิชาแหล่งพันธุ์ไม้ของโรงเรียน คุณครูเดินเข้ามาพกวิชาสรรหาให้ ตามรอยพ่อหลวงไทย ความพอเพียงเรียนรู้กัน เกษตรแก้ปัญหาเด็กๆจ๋ารู้ไหมนั่น ปลูกผักให้เร็วพลันช่วยโลกได้อย่างยั่งยืน เด็กๆเรียนรู้ไว้เกษตรไทยนำวิถี ปลูกผักได้ทันทีทุกครัวเรือนต้องช่วยกัน ปลูกผักทำได้ง่าย กินและขายพาสุขสันต์ พร้อมช่วยโลกเรานั้นให้ปลอดภัยอย่างมั่นคง รุ่งเช้าในทุกวันต้นกล้านั้นชวนมินมา พอถึงไม่รอช้ารดน้ำผักแสนสุขใจ ผักนี้มีคุณค่าโภชนาพาแข็งแรง อีกทั้งช่วยเติมแต่งลดโลกร้อนอย่างปลอดภัย ปลูกผักทำได้ง่าย ทั้งหญิงชายเรียนรู้ไว้ รักโลกอย่างตั้งใจ ส่งต่อสุขลูกหลานเอย